พ่อบักเหนือพาเพื่อนบ้าน บ้านกลาง เพื่อนบ้านมาขอทะเบียนรถครับมาเปลี่ยนทะเบียนรถใหม่ บ้านนี้มันแปลกเพราะหยังติครับอืม แปลกเพราะว่า คนที่ ที่ผมพามาขอน่ะ ที่ผมพามาขอ ซื้อหยังวะติ ซื้อบัวครับซื้อบัวที่แปลว่าขาวอืม บัวภาษาส่วยนะแปลว่าขาวแต่ว่าเขาเอิ้นทิศบัวทิศบัวนี่แหละครับนี่แหละทิศบัวบัดนี้ทะเบียน ทะเบียนนี่ได้ บัวคือกันครับว่าบ่ใบไม้ว่าแหวนบัวอืมแล้วก็ เจ้าของรถ ที่ซื้อให้ทิศบัวนี่ก็ซื้อบัวอืมซื้อบัวมันตรงกันครับเด้อนี่นี่นี่ครับตรงเด้อครับนี่ อืมอย่าว่าจังสันจังสี่เด้ออืม เจ้าของรถเพิ่นแนะนำให้ แนะแนะนำให้เด้อครับเด้อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อนี่
เชิญหมายเลข
อืม
บี
เจ้าของรถเพิ่นให้เป็นแนวทางเด้อตัวนี้เด้อนี่
สอง
เบิ่งเอาเด้อครับนี่
ที่ช่องบริการ
อีหยังมันคือสิตรงแท้
สอง
เจ้าของรถก็ซื้อบัว อืม คนที่รับรถ ที่โอนมาเป็นซื้อมาเปลี่ยนทะเบียนก็ซื้อบัวอืม นี่ครับเราไม่ได้ทะเบียนบ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่าสิขอบ่ได้ว่าสิหยังนะครับเอาตาม ดวงนะครับนี่ ได้บ่ใหม่ๆว่าแหวนตรงกันกับซื้อเจ้าของรถ แล้วก็ ซื้อ คนซื้อให้พร้อม นี่เด้อครับเด้อ ให้เปลี่ยนแนวทางเด้อครับเด้องวดนี้เด้อ
ผู้ใดอยากถือก็ซื้อเด้อ
เอา อืม
<laughs> นี่โศกไงมาเลย
นี่ครับโศกไงมาแล้วเด้อครับเด้อมาจากฮ่องกงนะครับนี่ อืม เพิ่นมาจากฮ่องกงแล้วเพิ่นมาซื้อให้หลานชายเพิ่น
คุณคะขนมหน่อย
ก็นี่ไงกินยังเพิ่งไม่หมดยังไม่หมดเลย
ทะเบียน ทะเบียนตรงกันนี่เด้อครับเด้อตามเลขนี่เด้ออืม ให้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพอบักเหนือพารวย กดติดตามพร้อมเด้อครับกดติดตามพร้อมอันนี้อันนี้โดยบังเอิญเด้อครับเด้ออันนี้มาได้โดยบังเอิญ ครับผม จังใดก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดติดตามพอบักเหนือพารวยแน่ นี่ครับ บังเอิญอีหลีครับบังเอิญครับ
ไป
ก็ได้มาติดตั้งแล้วนะครับนี่ ติดตั้งใส่ท้ายเรียบร้อย ใส่ท้ายรถเรียบร้อยแล้ว ถ้าเบิ่งครับว่า เจ้าของรถหรือว่าคนซื้อสิดวงดีบ่ เนาะงวดนี้เนาะ นี่เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เจ้าของรถ หรือว่าคนซื้อสิดวงดีบ่นี่ อันนี้นะครับบวบัว อืมเจ้าคนซื้อกะ บัวซื้อบัวอืม บ่ได้ตั้งใจเลยครับได้มาแบบบังเอิญ อืม คนเป็นเจ้าของรถ ก็ซื้อบัว คนซื้อให้ก็ซื้อบัว นี่แหละครับ ได้เลขมาตัวนี้ ว่าสิเข้าบ่เนาะ ค่าดวงดีน้ำเพิ่นเนาะเนาะครับเนาะฝากให้เป็นแนวทางเลยครับเด้อให้เป็นแนวทาง ค่าได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นดวงดีน้ำเพิ่นนี่ก็ดีไปเนาะครับเนาะ มักกะเสี่ยงบ่บ่มักกับกดผ่านครับบ่ยากครับบ่เป็นหยัง อันนี้ก็ถือว่าให้ โชคให้ลาภนำกันซื่อๆค่ามีโชคมีลาภนำเพิ่น เพิ่นซื้อรถใหม่แล้วมาเปลี่ยนป้ายทะเบียน มาได้จังซี่ ได้ตรงกับชื่อเพิ่นเลยนะครับ ได้ตรงกับชื่อเพิ่นเลย ก็ แต่เบิ่งว่าสิออกมาใน ตรงกันบ่กับโชคกับลาภเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้แหละครับมื้อนี้ มื้อนี้ละสิมี เฮงหรือว่าบ่เฮงก็ฮู้กันมื้อนี้เนาะครับเนาะ จังได๋พ่อบักเหนือก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามไว้ก่อนเด้อครับเด้อตรงสีสีแดงข้างล่าง อืมกดคำว่าติดตามแล้วก็ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ อืม กดไลค์กดแชร์ คันอยากสนับสนุนก็กดหัวใจ อยากสนับสนุนพ่อเหนือพารวย เพื่อให้ หาโชคหาลาภมาให้ ต่อไปติดตามกันต่อไปเลยครับเด้อ กดรูปหัวใจ คำว่าขอบคุณ ครับผม ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเนาะครับเนาะปีใหม่นี่ ขอให้มีโชคมีลาภครับพ่อบุญเหนือพารวยสวัสดีครับ